สวัสดีทุกคนโป๊ไปฟังคุณจีน่า คุณจีน่าเขาทำพอดคาสต์แล้วก็มีรายการเพลิน แล้วก็มีเรื่องเล่าจากหนึ่งคำโป๊ก็ฟังเรื่องเขาแล้วก็มาเอามาเข้ากับความคิดในมุมของโป๊แล้วก็มาเล่าให้ทุกคนได้ฟังนะคะ ใครที่เข้ามาฟังแล้วแล้วคุณคิดได้ หรือเป็นประโยชน์ หรือมีสิ่งที่คัดค้านยังไงตามแต่ละบุคคลจะคิดจะรู้สึกแล้วก็จะมีวิสัยทัศน์ในสิ่งนั้นๆแล้วกันนะ ใครที่ฟังแล้วเกิดประโยชน์ในชีวิตในการดำเนินชีวิตดำเนินดำเนินชีวิตโป๊ก็ดีใจนะคะ ก็เหมือนกับที่โป๊ไปฟังคนอื่นๆ แล้วโป๊ก็จะฟังแล้วก็เออเห็นด้วยไม่เห็นด้วยเพราะสิ่งเล็กของทุกๆคนเนี่ยนะไม่เท่ากัน อย่างยกเรื่องของคุณจีน่าไม่ไม่ใช่เรื่องทั้งหมดนะโป๊จำมาเป็นส่วนๆนะ คุณจีน่าเขาเล่าถึงว่าเขาทำกับข้าวอย่างนึงเขาก็ใส่พริกตอนแรกเนี่ยก็ใส่ไปนิดนึงก่อน แล้วก็ชิมไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่ ก็ใส่ไปอีกนิดนึง นิดนึง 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 คือนิดหลายนิดไง พอรวมๆกันแล้วสุดท้ายออกมากับข้าวเผ็ดมาก <laughs> เนี่ยแหละที่เขาเล่าให้ฟังถึงเรื่องเล็กๆ สิ่งเล็กๆ แต่เขามีรายละเอียดมากกว่านี้นะ ส่วนตัวแล้วเนี่ยนะ ไม่ว่าคุณจะคิดว่าสิ่งนั้นเล็ก สิ่งเล็กเนี่ยนะ ความเล็กของแต่ละคนน่ะไม่เท่ากัน ก็เหมือนกับเรื่องใหญ่ เรื่องใหญ่ถ้าได้ยินอย่างเงี้ย ส่วนใหญ่ก็จะคิดถึงปัญหาใช่ไหม ปัญหาหรือสิ่งที่ ไม่ได้ทำให้มีความสุข ความแฮปปี้ ความใหญ่ของเรื่องที่เกิดขึ้นของแต่ละคนก็ไม่เท่ากัน ไม่เหมือนกัน คือจะบอกว่าไม่เท่ากันเนี่ย ปดคิดว่าบอกไม่ได้ เพราะว่าเราจะวัดความใหญ่ของเรื่องที่เกิดขึ้นของแต่ละคน เป็นมาตราอะไรอะ เป็นเซนติเมตรไหม หรือเป็นเมตร หรือเป็นไมล์ หรือเป็นกิโลเมตร หรือเป็นตารางลูกบาศก์ หรือเป็นพาว หรือเป็นอะไร ไม่ได้ใช่ป่ะ เรื่องเล็กหรือใหญ่ ของใครก็คือของคนนั้น แล้วโบ๊ทเอามาเกี่ยวโยง เคยได้ยินคำที่ว่าโบ๊ทมั่นใจว่าทุกคนเคยแหละ แล้วโบ๊ทจะถามทำไม เอาใจเขา มาใส่ใจเรา เคยทำไหมอ่ะ ใครไม่เคยได้ยิน ถ้าเป็นเด็กๆอาจจะยังไม่เคยได้ยิน ก็ได้ยินซะนะ เด็กๆ ไม่รู้เด็กอายุเท่าไหร่ที่ยังไม่เคยได้ยินนะ แต่ถ้ารู้เนี่ย เคยทำไหม แล้วก็อีกอันนึง เอาใจเขามาใส่ใจเราเนี่ยคือตัวเราเป็นคนคิด และในมุมกลับกัน ถ้าตัวเราคิดกลับว่า แล้วมีใครคิดถึงเอาใจเราไปใส่ใจเขาอ่ะ เคยคิดไหม เฮ้ยป้าโอ๊ตอ่ะคิดนะ แล้วมันเกิดเหตุที่ทำให้โอ๊ตคิดแบบนี้อ่ะ ครั้งหนึ่งหลายปีมาแล้ว หลายปีมาแล้ว โอ๊ตไม่ได้โทษใครนะ โอ๊ตเล่าให้ฟัง แล้วเดี๋ยวโอ๊ตจะเล่าก่อนว่ามีความคิดอะไรเกิดขึ้นอีก แล้วทำให้ป้าโอ๊ตอ่ะนิ่งๆกับคำที่ว่าเอาใจเขามาใส่ใจเรา โอ๊ตไม่ได้ ซีเรียสหรือกังวลกับการที่เขาเอาใจเราไปใส่ใจเขาไหมเนี่ยไม่เลยนะ อันนี้ในมุมมองของของตัวเอง การเอาใจเขามาใส่ใจเราเนี่ยโป้ทำอยู่ตลอดอยู่แล้ว แต่การที่ตัวโป้คิดเองว่าแล้วเขาเอาใจโป้ไปใส่ใจเขาไหมเนี่ย เมื่อก่อนนี้เคยคิดเพราะเกิดความน้อยใจ แต่ตอนนี้นานมาแล้วอ่ะคิดได้อย่างหนึ่งทำให้โบ๊ทเลิกคิดตรงนี้โบ๊ทเก่งนะเก่งแบบที่โบ๊ทเป็นไง คุณไปดูในบล็อกได้โบ๊ทมีเขียนโบ๊ทเอาไว้ quote ในภาษาไทยเรียกว่าเป็นเหมือนคำขวัญอะคำขวัญเอาไว้ตัวนั้นอะคือโบ๊ทบอกตัวเองว่าฉันน่ะเก่งเก่งแบบที่ฉันเป็นไงฉันไม่ได้เอาไปเปรียบเทียบกับคนอื่นๆใครเขาจะเก่งแค่ไหนก็ให้เขาเป็นของเขาไปฉันก็เก่งแบบที่ฉันเป็นเนี่ยแหละแค่นี้แหละเพราะฉะนั้นโป๊ไม่เคยบอกตัวเองว่าฉันทำอันนี้ไม่ได้เท่าอันนั้นเท่าคนนี้เท่าคนนู้นคือเนี่ยแหละเขาเรียกว่า unestimate คือเหมือนกับเราไม่รู้ความสามารถตัวเองอะแล้วเราบอกว่าตัวเองอะด้อยความสามารถจริงๆแล้วอะตัวเองอะทำอะไรได้มากกว่าที่ตัวเองคิดเวลาที่เราทำอะไรกับกลุ่มคนหลายๆคน อันเนี้ยเป็นการท้าทายเลยนะทุกคนไม่ง่ายนะไม่ง่ายเพราะว่าเราคนเดียวอ่ะจะไปเอาใจคนแต่ละคนน่ะให้ได้ตามที่แต่ละคนต้องการน่ะมันเป็นไปไม่ได้หลายๆครั้งเกิดภาวะที่ว่าคนที่เราต้องติดต่อด้วยต้องปฏิสัมพันธ์ต้องทำกิจกรรมร่วมด้วยเนี่ยอาจจะเราไม่ได้หมายถึงว่าเกิดขึ้นจริงๆคืออาจจะคิดไปว่าทำไมเราอ่ะไม่ทำตามที่เขาต้องการที่เขาร้องขอมาซึ่งเขาไม่ได้คิดถึงว่าไม่มีเขาคนเดียวไงมีคนอื่นด้วยที่ร้องขอมามีคนอื่นด้วยมีคนอื่นด้วยมีคนอื่นด้วยการที่เราจะทำตามคนใดคนหนึ่งในขณะที่มีคนอื่นๆร่วมด้วยในในสิ่งเดียวกันนั้นในกิจกรรมนั้นเนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่สมดุลไม่แฟร์หรือเปล่าอย่างเงี้ยบางครั้งคนเราอ่ะหลุดหลุดไปได้คือลืมคิดไปได้เหมือนกันอันนี้เข้าใจไงปุ๊กก็เลยยกว่าเอาใจเขามาใส่ใจเราเนี่ยปุ๊กยังทำอยู่เสมอแต่การที่คิดว่าทำไมเขาไม่เอาใจเราไปใส่ใจเขาบ้างอันนี้ปุ๊กไม่คิดแล้วนะส่วนใหญ่ว่าจะคิดว่าเอาใจเขามาใส่ใจเราแล้วก็พ่วงไปด้วยว่าทำในสิ่งที่น่าจะดีที่สุดสำหรับส่วนรวมคือเราจะไม่เอาใจใครเป็นพิเศษคนหนึ่งคนไม่สามารถที่จะเอาใจใคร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 ได้ครบทุกๆคนที่มีไงในสถานะที่มีคนเข้ามาร่วมกิจกรรมหรือทำสิ่งเดียวกันเยอะๆทำอะไรที่เป็นกลางๆและนึกถึงคนที่อาจจะมาใหม่แล้วเขาไม่รู้เรื่องถ้ามาใหม่แล้วเขาไม่รู้เรื่องในสิ่งที่เราทำมาแล้วแล้วเรามาย้อนทำอีกบางครั้งมันเป็นความต่อเนื่องที่ทำให้คนใหม่เกิดอาการเบื่อหรือเกิดอาการงงๆว่าเอ๊ะเขาทำอะไรกันบางอย่างอะถ้า เริ่มและต่อเนื่องได้อะก็ทำไปแต่บางอย่างอะถ้าต่อเนื่องแล้วคนใหม่มีผลกับคนใหม่ฉันไม่รู้เรื่องอะแล้วฉันจะเข้ามาเพื่ออะไรประมาณนี้นะเออเกิดเหตุได้อะนะมันก็วกกลับไปอีกว่าบางครั้งอะสิ่งเล็กๆของคุณไม่ใช่สิ่งเล็กๆของอีกคนแล้วก็สิ่งใหญ่ๆของคุณ <laughs> มันก็ไม่ใช่สิ่งใหญ่ๆของอีกคนหวังว่าที่พูดมาทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันจะเกี่ยวข้องผูกเข้ากันด้วยกันได้บ้างนะหรือยังไงอะคุณฟังแล้วยังไงฝากคอมเมนต์มาให้โบ๊ทรู้หน่อยนะไปดีกว่านะบ๊ายบาย <laughs> สวัสดีค่ะ